สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันต่อในหัวข้อเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะ และการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต นะคะ ในหน่วยที่สองนะคะครูได้สอนไปแล้วเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างนะคะ เช่นแสงแดดอากาศอุณหภูมิน้ำดินแล้วก็แร่ธาตุพวกนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตเช่นนกอาศัยอยู่บนต้นไม้ทำไมนกถึงอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ นั่นคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาดูต่อในหัวข้อการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ย สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยต้องการพลังงานในการดำรงชีวิต เพราะ ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะ ไม่สามารถที่จะผลิตอาหารเองได้ ฉะนั้นจะต้องมีพลังงานนะคะ จะต้องมีพลังงานเพื่อสามารถเพื่อจะทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้ ซึ่งพลังงานที่ได้จาก ซึ่งพลังงานที่สิ่งมีชีวิตจะได้มาเนี่ยจะต้องได้มาจากการกินนะคะ โดยในแต่ละแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยที่มันอาศัยอยู่ในละแวกที่มันบริเวณนั้นมันจะมีความเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันนะคะ สัมพันธ์กับด้านของการกิน ด้านของอาหาร ด้านของแหล่งที่อยู่อาหาร นะคะ ฉะนั้นก็จะมีการถ่ายทอดพลังงานต่อกันไปเป็นทอดๆนะคะ ทีนี้มาดูว่าการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยถ่ายทอดพลังงานอย่างไร การถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเราเรียกมันว่าโซ่อาหาร หรืออีกตัวหนึ่งนะคะที่ครูจะสอนเพิ่มเติมไปจากหนังสือคือสายใยอาหาร นะคะ มาดูความหมายของโซ่อาหารก่อน โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับ จากการกินต่อต่อกันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของโซ่อาหาร นะคะ ตัวอย่างของโซ่อาหารมีแครอท แครอทนะคะ หลังจากนั้นกระต่ายมากินแครอท แล้วก็สุนัขจิ้งจอกก็มากินกระต่าย นะคะ สิงโตก็มากินสุนัขจิ้งจอก นะคะ นี่คือการกินกันต่อเป็นทอดๆนะคะ แครอทเนี่ย ไม่ต้องกินใครเป็นอาหาร เพราะแครอทคือพืช กลุ่มของพืชเนี่ยสิ่งมีชีวิตกลุ่มของพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ เราเรียกมันว่า ผู้ผลิตนะคะ พืชคือผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้ เราเรียกว่าคือผู้ผลิต ผู้ผลิตคือผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ สร้างอาหารโดยใช้ปัจจัยในการดำรงชีวิตเช่นใช้แสงแดดนะคะใช้อากาศ นะคะใช้น้ำใช้ดินแล้วก็ใช้แร่ธาตุ ในการสร้างอาหาร จะเป็นกลุ่มของพืช ทั้งหมดเลยคือผู้ผลิตนะคะคือสามารถสร้างอาหารเองได้ ต่อไปนะคะกระต่ายสุนัขจิ้งจอกแล้วก็สิงโตเนี่ยนะคะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะกระต่ายจะต้องกินแครอท สุนัขจิ้งจอกจะต้องกินกระต่ายเป็นอาหารแล้วก็สิงโตเนี่ยก็ต้องไปล่าสุนัขจิ้งจอกเป็นอาหารเราเรียกไอ้สามชนิดเนี่ยว่าผู้บริโภคนะคะคือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเป็นอาหาร นะคะกระต่ายจะต้องกินแครอท สุนัขจิ้งจอกต้องกินกระต่ายสิงโตจะต้องกินสุนัขจิ้งจอกนะคะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้เราเรียกว่าผู้บริโภคนะคะ ทีนี้ มีคำว่าผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งผู้บริโภคลำดับที่สองและผู้บริโภคลำดับสุดท้าย นะคะผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือผู้บริโภคที่กินกลุ่มของพืชเป็นอาหารเราเรียกว่าผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง สุนัขจิ้งจอกมากินกระต่ายอีกทอดหนึ่งเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง และสิงโตนะคะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะไม่มีใครมากินสิงโตแล้ว ถ้าวันหนึ่ง สิงโตเกิดตายขึ้นมานะคะครูสอนเพิ่มเติมนะอันนี้วันหนึ่งสิงโตเกิดตายขึ้นมานะคะสิงโตเป็นโรคอะไรก็ได้ตายนะคะ ทีนี้เป็นอย่างไรล่ะถ้ามันสิงโต สิงโตก็จะเกิดการเน่าเปื่อยใช่ไหมคะเน่าเปื่อย มีกลุ่มของสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มาทำการย่อยสลายสิงโตนะคะย่อยสลายสิงโตกลุ่มนี้เราเรียกว่าผู้ย่อยสลาย นะคะผู้ย่อยสลายมีหน้าที่ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์หรือซากสิ่ง มีชีวิตที่ตายซากของสัตว์ที่ตายอะค่ะ ที่กลายเป็น กลายเป็นดินกลายเป็นแร่ธาตุเราเรียกว่าผู้ย่อยสลาย นะคะผู้ย่อยสลายเช่นอะไรบ้างแบคทีเรียเห็ดราพวกนี้นะคะเป็นกลุ่มของผู้ย่อยสลายฉะนั้น ถึงห่วงโซ่อาหารเนี่ยจะมีสามอย่างสามกลุ่มคือผู้ผู้ผลิตนะคะผู้บริโภคและผู้ย่อยสลายนะคะมีสามอย่างนั่นเองนะคะทีนี้มาดูต่อ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างของโซ่อาหาร นะคะตัวอย่างของโซ่อาหารมีข้าวโพดนะคะต้นข้าวโพดต้นข้าวโพดเนี่ยผู้ผลิตคือใครคะ ผู้ผลิตคือ ข้าวโพดนะคะ ผู้ผลิต ข้าวโพดเอาอาหารมาจาก อาอาหารของต้นข้าวโพดเนี่ยมาจากปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชใช่ไหมคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชมีอะไรบ้าง มีแสงแดด มีอากาศ มีน้ำ มีดิน แล้วก็แร่ธาตุนะคะ นั่นปัจจัยในการดำรงชีวิตของต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพดผลิตอาหารเองได้ เราก็เลยเรียกว่า ผู้ผลิต หลังจากนั้นตั๊กแตน ตั๊กแตนมากินข้าวโพด มากินใบข้าวโพด นะคะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง กบมาเห็นตั๊กแตน กบกินตั๊กแตน เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง งู มากิน กบ อันนี้ภาพกบเหมือนตะปาดไปนิดนึงนะคะ อ่า แต่มันก็คือกบนะคะ ที่จริงอันนี้ดูคล้ายตะปาดไปนิดนึงนะคะ อ่า แต่ว่าตัวหนังสือเขียนว่ากบนะคะ ภาพผิดไปนิดนึงนะคะ อ่ะ งูมากินกบนะคะ งูมากินกบ งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม หลังจากนั้นเหยี่ยวบินมา เหยี่ยวมาเห็นงู เหยี่ยวก็โฉบกินงูไป เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ในกลุ่มนี้นี่คือผู้ผลิต นี่คือผู้บริโภค สี่ลำดับนี้ค่ะ คือผู้บริโภค ถ้าทั้งหมดนี้เสียชีวิต ตายหมดเลย ทั้งต้นข้าวโพด ทั้งตั๊กแตน ทั้งงู ทั้งเหยี่ยว ทั้งกบนะคะ อะไรเป็นผู้ย่อยสลาย นะคะ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของผู้ย่อยสลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย เป็นรา เป็นเห็ดพวกนี้ก็จะย่อยสลาย นะคะ กลุ่มของสิ่งมีชีวิต นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม ตั๊กแตนกินข้าวโพด ตั๊กแตนกินก้นต้นข้าวโพด แต่ทำไมหัวลูกศรถึงชี้ไปหาตั๊กแตนล่ะ หัวลูกศรไม่ชี้กลับเป็นตั๊กแตนชี้ไปหาข้าวโพด กบกินตั๊กแตนทำไมหัวลูกศรไม่ชี้ไปหาตั๊กแตน งูกินกบทำไมหัวลูกศรไม่ชี้ว่างูกินกบ นี่กลายเป็นว่าถ้าเรามองเหมือนแบบต้นข้าวโพดกินตั๊กแตนแล้วก็ตั๊กแตนกินกบแล้วกบกินงู งูกินเหยี่ยวนะคะคำว่าหัวลูกศรความหมายของหัวลูกศรคือหัวลูกศรชี้ไปทางไหนฝั่งนั้นเป็นฝั่งที่ได้พลังงาน หัวลูกศรชี้ไปหาตั๊กแตนแสดงว่าตั๊กแตนเป็นผู้ได้พลังงานจากการกินข้าวโพด กบหัวลูกศรชี้ไปหากบแสดงว่ากบเป็นผู้ได้พลังงานจากการกินตั๊กแตน นะคะงูเป็นผู้ได้พลังงานจากการกินกบงูอิ่มท้องเหยี่ยวเป็นผู้ได้พลังงานจากการกินงูนะคะนั่นหมายความว่าเหยี่ยวอิ่มท้องนะคะหัวลูกศรจะชี้ไปหาผู้ที่ได้พลังงานนะคะทีนี้มาดูต่อ เมื่อกี้เป็นโซ่อาหาร อันนี้ครูเพิ่มเติมมาให้จากในหนังสือ เพราะในหนังสือไม่มีนะคะ สายใยอาหาร ในภาพเนี่ยคือสายใยอาหาร มันเป็นอย่างไรสายใยอาหารคือการกินอ่ะเหมือนเราเราเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเราเป็นคน เรากินผัก เรากินผักบุ้ง เรากินแต่ผักบุ้งอย่างเดียวไหมไม่เราก็กินหมูด้วยกินไก่ด้วยกินปลาด้วยกินเนื้อสัตว์ด้วยนะคะเรากินหลายๆอย่างนะดูอย่างในภาพนะคะ ดูอย่างในภาพนะคะกบตัวเนี้ย กบตัวนี้กินอะไรบ้าง กบกินตั๊กแตนเห็นไหมคะหัวลูกศรจากตั๊กแตนชี้มาหากบ กบกินผึ้งด้วยนะคะกบกินผึ้งด้วยถ้าผึ้งบินมาใกล้ๆกบ นะคะนั่นหมายความว่ากบไม่ได้กินอย่างเดียวนะคะกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่มันบินอยู่ใกล้ๆมัน นะคะนก อ่ะเหยี่ยวเหยี่ยวตัวนี้ เหยี่ยวกินอะไรได้อีก เหยี่ยวกินงู เหยี่ยวกินกบนะคะเหยี่ยวกินทั้งงูกินทั้งกบเห็นไหมวัว วัวกินอะไรวัวกินหญ้า สิงโต สิงโตกิน เหยี่ยวสิงโตกินวัว นะคะ ไก่ ไก่ นะคะไก่กินตั๊กแตนไก่กินหญ้า งูกินไก่ นะคะ งูกินกบเห็นไหม ต่างต่างก็ระโยงระยางกันฉันกินเธอเธอกินฉันแล้วฉันก็ไปกินอันนู้นด้วยไม่ได้กินอย่างเดียวนะคะอันนี้เราเรียกว่าสายใยอาหาร นะคะนี่คือลักษณะของสายใยอาหาร นะคะเมื่อกี้เป็นโซ่อาหารคือการต่อกันไปเป็นทอดทอดเนี่ยกินต่อกันไปเป็นทอดทอดยาวไปเรื่อยนะคะเราเรียกว่าโซ่อาหารแต่ลักษณะในภาพอันนี้คือสายใยอาหาร นะคะ เพราะในระบบนิเวศในสิ่งในธรรมชาติโดยปกติเนี่ยในสิ่งแวดล้อมโดยปกติเนี่ยไม่ได้กินอย่างเดียวมีมีการกินต่อกันไป หลายอย่างหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดไม่ได้กินอาหารเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะคะอ่ะมีวิดีโอให้นักเรียนชมนะคะ อ่านะคะ นั่นคือวิดีโอของลักษณะของโซ่อาหาร นะคะ โซ่อาหารทีนี้มาดูต่อหัวข้อต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปเรื่องของความสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ความสำคัญความสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต หากเราใช้ทรัพยากรอย่างไม่ระมัดระวังหรือใช้อย่างไม่ประหยัดนะคะ ก็จะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ เพราะทรัพยากรธรรมชาติบางประเภทเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป หรือใช้แล้วมันไม่หมดก็จริงแต่มันสามารถสร้างได้นะคะ แต่มันต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ กว่าเราจะปลูกต้นไม้ได้หนึ่งต้น ต้นไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้ว ใช้แล้วไม่หมดเพียงแต่ใช้แล้วหมดไปแต่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะ แต่ต้องใช้อย่าต้องใช้ระยะเวลานานในการที่จะต้องสร้างมันมานะคะ ต้นไม้หนึ่งต้นใช้ระยะเวลาตั้งกี่ปีกว่าจะกลายเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมให้มัน อยู่ได้ยืนนานนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม เช่น โรงงานปล่อยควันพิษนะคะ โรงงานปล่อยควันพิษขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำให้เกิดภาวะอะไรเอ่ย ภาวะโลกร้อนนั่นเองก๊าซตัวนี้จะไปปกคลุมชั้นบรรยากาศทำให้อุณหภูมิภายในโลกของเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ออกนอกโลกได้นะคะ อุณหภูมิของภายในโลกของเราก็จะ สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังเป็นมลพิษทางอากาศ เวลาเราสูดดมเข้าไปก็ทำให้เกิดควันพิษนะคะ เป็น เป็นปัญหาต่อระบบหายใจของเรานั่นเองนะคะ อ่ะมาดูต่อทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะ ขยะบางชนิดไม่ย่อย นะคะเช่นกลุ่มของโฟมกลุ่มของขวดกลุ่มของพลาสติกเนี่ย ไม่ย่อยสลายบางชนิดย่อยสลายแต่ต้องใช้ระยะเวลานานมากนะคะเป็นร้อยปีแบบนี้กว่าจะย่อยสลายหมดทำให้ นะคะแหล่งน้ำต่างๆเกิดการเน่าเสียนะคะแม้แต่เราทิ้งขยะที่มันย่อยสลายเช่นพวกผักผลไม้พวกนี้เราทิ้งลงไปแหล่งน้ำในแหล่งน้ำเนี่ยมันเกิดการย่อยสลายพอมันย่อยสลายอ่ะ มันก็เกิดกลิ่นนะคะน้ำเน่าเสียเกิดกลิ่นเหม็นนะคะเราก็เอาน้ำอันนั้นมาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างของการรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอ่ะเดี๋ยวครูวกมาที่เรื่องของ อะไรสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ ที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเสียไปมีสาเหตุอะไรบ้างอ่ะ ไฟไหม้ป่านะคะนักเรียนจะได้ยินว่า ใน ช่วงหน้าแล้งนะคะในช่วงหน้าแล้งก็จะเกิดปัญหาไฟไหม้ป่าทำให้เกิดควันพิษนะคะแล้วยังทำให้ทรัพยากรธรรมชาติ ที่อยู่ในป่านะคะป่าเกิดการเสียหายต้นไม้บางชนิดสูญพันธุ์สัตว์บางชนิดสูญพันธุ์นะคะ การระเบิดของภูเขาไฟนะคะก็ทำให้เกิดก๊าซพิษออกมาแล้วก็ทำให้ บริเวณนั้นน่ะแหล่งบริเวณนั้นที่เป็นพืชพันธุ์เนี่ยเกิดความเสียหาย เพราะถ้าเกิดว่าภูเขาไฟระเบิดก็จะมี ลาวานะคะพุ่งออกมานะคะพอลาวาพุ่งออกมามันก็จะเคลือบบริเวณนั้นนะคะกลายเป็นก้อนหิน นะคะการทำไร่เลื่อนลอยทำไร่เลื่อนลอยเป็นยังไงคะนักเรียน ปลูก ฤดูนี้ปลูกปลูกตรงนี้ปลูกสมมติปลูกข้าวโพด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 ไปจน ปลูกจนข้าวโพดเนี่ยไม่ไม่ ขึ้นแล้วก็ไม่งามนะคะได้ฝักที่มันไม่ใหญ่ละเขาก็เปลี่ยนสถานที่ปลูกทิ้งพื้นที่ตรงนี้ไปถางป่าตรงอื่นอีกเพื่อจะปลูกข้าวโพดอีกปลูกข้าวโพดปลูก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 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจน ข้าวโพดไม่เจริญเติบโตแล้วแล้วก็ไปถางป่าบริเวณอื่นในการปลูกอีกทิ้งทิ้งป่าบริเวณที่เคยถางอันนั้นนะเขาเรียกว่าการทำไร่เลื่อนลอยการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเอา ป่ามาเอาต้นไม้มาสร้าง สิ่งต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์สิ่งเหล่านี้เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะที่มาดูการรักษา การรักษามีอะไรบ้างปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้นักเรียนสังเกตดูนะ ใต้ต้นไม้เนี่ยนะคะใต้ต้นไม้ถ้าเราไปนั่งใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกว่าเราเย็นเพราะอะไร เพราะต้นไม้มีการคายน้ำใบของพืชทุกประเภทจะมีการคายน้ำ พอมีการคายน้ำละอองของน้ำที่ออกมาทางใบอะค่ะ มันก็ทำให้บริเวณนั้นเป็นไงคะ เย็นสบาย ครูจะสังเกตเห็นว่า นักเรียนจะไปนั่งที่บริเวณหน้าเสาธงใต้ต้นหูกวางหน้าเสาธงทำไมนักเรียนชอบนั่งบริเวณนั้น เพราะว่าใต้ต้นไม้จะร่มสบาย ร่มสบายนะคะ เย็นสบายอากาศเย็นสบาย เพราะใบของต้นพืชคายน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไป การปลูกต้นไม้มีประโยชน์อะไรอีกนะคะช่วยรักษาหน้าดินนะคะช่วยรักษาหน้าดินลด ปัญหาน้ำป่าไหลหลากนะคะดินถล่มเพราะรากของต้นไม้ช่วยยึดหน้าดินนั่นเองนะคะช่วยยึดดินไม่ให้ พังถล่มลงมานะคะแล้วยังช่วย กักเก็บน้ำนะคะช่วยเก็บน้ำรากของต้นไม้นะคะหลายๆต้นบนภูเขาก็เหมือนกับเขาวงกต ต้นฝนตกมา ไปผ่านไม้นะคะกว่ามันจะลงสู่พื้นดินได้มันใช้ระยะเวลา ฉะนั้นรากของต้นไม้นะคะก็เหมือนกับ แหล่งเก็บน้ำนะคะที่เรามีน้ำไว้ใช้ระยะเวลานานนะคะมาดูต่อ การรักษาทรัพยากรธรรมชาติข้อต่อไปก็คือช่วยกันรณรงค์ ให้รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อะไรที่เราลดลดให้ลดเช่นลดการใช้ถุงพลาสติกนักเรียนจะเห็นว่าเวลานักเรียนไปเซเว่น เดี๋ยวนี้ถ้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย จะไม่ให้ถุงกับนักเรียนเพราะอะไร เพราะถุงพลาสติกเนี่ย พอเอามาแล้วใส่สิ่งของมาแล้ว เราเดินมาได้นิดนึงเราสมมติว่าเราซื้อลูกชิ้นนะคะเราซื้อลูกชิ้นเราใส่ถุงพลาสติกเราทานลูกชิ้นสองไม้ลูกชิ้นหมดถุงพลาสติกนักเรียนเอาไปไหนคะ เอาทิ้งเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะถุงหูหิ้วที่ร้านสะดวกซื้อให้มายังไม่ได้ไปไหนเลยนักเรียนก็ทิ้งแล้วนะคะ ฉะนั้นเพื่อเป็นการลดนะคะ บางสถานที่ก็จะให้นักเรียนใส่ถุงผ้าหรือถุงกระดาษนะคะถุงผ้าใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำได้ถุงกระดาษเนี่ยเป็นการ ไม่ให้เกิดสภาวะแวดล้อมเสียหายนั่นเองนะคะบางชนิดถุงกระดาษบางชนิดก็คือเอากระดาษรีไซเคิลมาทำเป็นถุงกระดาษนะคะก็เป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินี่คือวิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแม้กระทั่งการใช้น้ำใช้ไฟนักเรียนคะ ใช้ไฟก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอนุรักษ์อย่างไร ไฟครูขาหนูไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรเลยหนูเปิดไฟทั้งวันไฟมาจากไหนมาจากการผลิตกระแสไฟฟ้า ผลิตมาจากอะไรล่ะ นะคะ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานถ่านหลิถ่านหินพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ พลังงานน้ำกับพลังงานลม ผลิตไม่ได้ทุกที่แล้วก็ไม่ได้ปริมาณเพียงพอสำหรับการใช้งาน ส่วนใหญ่ผลิตมาจากไหน จาก แก๊สธรรมชาติ จากพลังงานเชื้อเพลิงจากพลังงานถ่านหิน พลังงานถ่านหิน เป็นพันปีเป็นหมื่นปีกว่ามันจะสะสมถ่านใต้ชั้นใต้ดินเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราได้อีกใช้ระยะเวลานานนะคะ น้ำมันใช้ระยะเวลานานนะคะกว่าจะผลิตน้ำมันมาให้เราได้ใช้นะคะกว่าจะเกิดการทับถม ของซากพืชซากสัตว์ซากอินทรีย์วัตถุนะคะอนินทรีย์วัตถุชั้นใต้ดินแล้วก็สะสมเป็นพันเป็นหมื่นปีกว่าจะได้เป็นน้ำมันฉะนั้นเขาบอกต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่านะคะถ้าเราใช้ไฟมากก็ต้องผลิต ผลิตกระแสมากกระแสมากการผลิตกระแสไฟฟ้าก็ต้องใช้น้ำมันนะคะน้ำมันก็หมดไปนะคะทรัพยากรธรรมชาติก็หมดไป มันต้องใช้ระยะเวลานานเดี๋ยวเราก็จะขาดแคลนทรัพยากรส่วนนี้ฉะนั้นเราจะต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่านะคะคุ้มค่ามากที่สุดอ่ะมาดูต่อ ทีนี้ แบบฝึกหัดนะคะวันนี้ครูมีเนื้อหาสองหัวข้อคือการถ่ายทอดพลังงานโซ่อาหาร สายใยอาหารแล้วก็ความสำคัญของสิ่งมีชีวิต แบบฝึกหัดที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดมา เปิดดูหน้าเป็นหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบเจ็ดข้อห้าข้อหกนะคะข้อห้าให้นักเรียนดูภาพที่กำหนดให้และเขียนโซ่อาหารมาห้า ครูยกตัวอย่างมาให้หนึ่งเห็นไหมคะอันนี้ นี่คือตัวอย่างข้าว ข้าวหนูกินข้าวงูกินหนูเหยี่ยวกินหนู นักเรียนเขียนแบบนี้ค่ะมาห้าสาย นะคะห้าสายนักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะทำเหมือนของครูเลยเขียนคำว่าข้าวแล้วก็วงกลมก็เขียนหัวลูกศรนะคะทำแต่โซ่อาหารอย่างเดียวไม่ต้องทำสายใย นะคะห้าสาย อ่ะ แล้วก็ตอบคำถามข้อที่หกนะคะตอบคำถามข้อที่หกมีทั้งหมดสามข้อเขียนโจทย์แล้วก็ตอบเขียนโจทย์ตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมีเนื้อหาที่จะสอนเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ